เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้แบกรับปัญหา แบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ เหนื่อยหนักนะคะ หลายๆคนกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ มองหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะคะ หางานใหม่หลายๆคนอยากจะไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะเป็นพิเศษนะคะ แต่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินและเรื่องความรักนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะมีคนซื้อของมาฝากได้ทานของอร่อยนะคะ ช่วงนี้ ใครที่คิดจะไปทำบุญนะคะ จะได้ไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เรื่องการเงินนะคะ เข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีน้ำเงินสีแดงนะคะ สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดหกหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ